รู้เพิ่มเติมว่าเอ้ยระดับพี่ๆระดับอาจารย์เนี่ยเขาทำกิจกรรมกันแบบไหน แบบที่สองครับคือคนเป็นอยู่แล้ว แต่ต้องการของเพิ่มเติม มีความรู้เพิ่มเติม อยากจะได้อะไรไปประยุกต์ใช้ปรับใช้กับกิจกรรมของตัวเองว่า อะไรบ้างนะครับ สามก็คือ connection ครับ connection เนื่องด้วยผมเนี่ยก็เปิดบริษัทนะครับ เราก็อยากจะได้วิทยากรที่ทรงพลังและคุณค่าแห่งความสามารถ อย่างรุ่นที่แล้วนะครับ วันนี้โค้ชไก่อาจจะมาในช่วง หลังนะครับ อาจจะมาช่วยแบ่งปันแบ่งปันร่วมกันนะครับ จะมีโค้ชไก่โค้ชใหญ่ต่างๆนะครับ หลายๆท่านในการมาแบ่งปันร่วมกัน ซึ่งกำลังเดินทางอยู่อ่ะปรบมือให้น้องไอเฟลหน่อยครับนี่รุ่นที่สองรุ่นที่สองอ่าตรงนี้เลยฮะตรงไหนตรงไหน แล้วแต่อ่าแล้วแต่เลยครับ เนี่ยรุ่นที่สองนะครับ คือหลักสูตรผมนะ เรียนได้ตลอด คือจ่ายครั้งเดียวครับ แต่ว่าคราวหน้าแค่จ่ายค่าอาหาร นะครับท่านอาจารย์อยากจะมาอีก หรือท่านใดอาจจะอยากจะมาอีกในรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้ารุ่นที่หกแต่ไม่รู้กำหนดการนะครับ ไม่มี แล้วแต่อารมณ์ครับ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ว่าจะจัดช่วงไหนว่ามีภารกิจพิเศษ เมื่อวานก็เมื่อวานผมก็ได้ไปให้บริษัท สาม บี บี นะครับทำกิจกรรมทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ เดือนนี้เดือนหน้าแล้วก็อีกเดือนหนึ่ง ก็มีงานไว้แล้วนะครับสาม สามรุ่นด้วยกันนะครับ สิ่งที่ได้คำพูดจาก ลูกค้าแล้วดีใจมากก็คือว่าปีหน้าเจอกัน เออแสดงว่ายังไงครับปีหน้าเจอกัน เพราะเรายังยังมีอีกสองรุ่น แต่บอกว่าปีหน้าเจอกันก็ยัง ยังยังงงอยู่ครับ ก็คิดว่าน่าจะ happy ครับ เพราะว่ามีทิปให้น้องๆด้วย นะครับ มีทิปให้น้องๆด้วย ก็ดูแลตั้งแต่บน บนรถบัส นะครับ กิจกรรมสันทนาการเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่บนรถบัส นะครับทำกิจกรรมเรื่อยๆ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดของสันทนาการนั้นไม่มีอะไรครับ นอกจากรอยยิ้ม Service Mind Service Mind จริงครับ ผมถึงบอกแบบว่าคิดสนุกมีสาระทำงานเป็นทีมบริการด้วยหัวใจ คิดสนุกคือกิจกรรมทั้งหมดต้องสนุกครับ ต้องสนุกต้องเปิดใจได้ ต้องให้ใจได้ ต้องรู้ใจเขาและรู้ใจเรา นะครับ ว่าเราเนี่ยจะสื่อสารอะไรกับเขา มีสาระทุกกิจกรรม นักกิจกรรมต้องขมวดปมให้ได้ ปุ๊บเหมือนมันเชือกหนึ่งเส้น คุณต้องขมวดปมให้ได้ว่า เมื่อจับไปแล้วเนี่ยมันจะไม่รูดทีเดียว มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ติดไว้กับ เชือกเส้นนั้น นะครับ เชือกเส้นนั้นทำงานเป็นทีม Teambuilding นักกิจกรรมทุกคนครับก็เรียกว่าต้องมีจิตใจที่ ดูแลทีมงานได้นะครับ เข้าใจทีมงาน เข้าใจกับคนที่ทำงานกับเรา นะครับ ตราบใดที่เราทำงานเป็นทีมเนี่ย เราจะไปสอนเขาเรื่องทำงานเป็นทีม หรือว่า